สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนาะเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสี่นะครับคำขวัญเตือนใจให้ทำความดีนั่นเองนะครับ ตัวชี้วัดก็คือแต่งบทร้อยกรองและคำขวัญนะครับ อ่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับจะเรียนอยู่สามบทเรียนด้วยกันนะครับก็คืออ่านบทนำเพื่อศึกษาเนื้อหานะครับสองลักษณะของคำขวัญนะครับสามตัวอย่างคำขวัญนั่นเองนะครับ เมื่อเราเรียนสามเรื่องนี้จบแล้วนะครับก็จะเข้าสู่การสรุปองค์ความรู้นะครับที่ได้จากหน่วยนี้เนาะแล้วก็ สุดท้ายนะครับคือแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยนะครับเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนั่นเอง นะครับอ่ะไปดูเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คืออ่านบทนำเพื่อศึกษาเนื้อหานะครับ นักเรียนอ่านบทความเรื่องคำขวัญวันเด็กนะครับพร้อมทั้งสังเกตลักษณะของคำขวัญนะครับในที่นี้เนาะเราก็จะอ่านไปพร้อมกันกับครูเลยนะครับ คำขวัญวันเด็กนะครับ ประเทศไทยเนี่ยได้จัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติขึ้นนะครับเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับในทุกๆปีเนี่ยนายกรัฐมนตรีนะครับจะมอบคำขวัญแก่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศนะครับให้ตระหนักถึงหน้าที่นะครับซึ่งถือปฏิบัติตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมา ต่อไปลักษณะของคำขวัญนะครับ ลักษณะของคำขวัญเนี่ยคำขวัญนะครับเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจนะครับหรือเพื่อให้เป็นสิริมงคลเนาะมีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยนะครับยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัตินั่นเอง หลักการเขียนคำขวัญนะครับก็คือจะต้องเขียนข้อความสั้นๆนะครับอาจจะแบ่งเป็นวรรคและมีเสียงสัมผัสคล้องจองกันให้จดจำได้ง่ายและไพเราะก็ได้ มาดูตัวอย่างคำขวัญนะครับ ตัวอย่างคำขวัญนะครับ สิ้นป่าวันใดเป็นภัยมหันต์ ปลูกป่าร่วมกันสุขสันต์ชาวไทย นะครับคำขวัญนนี้เนาะก็คือให้ข้อคิดการสูญสิ้นป่าไม้นั่นเองนะครับแล้วก็ชักชวนให้มาปลูกป่าร่วมกันนะครับเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างต่อไป วันวานน้ำมี วันนี้น้ำหมด ใช้น้ำไม่ลดอนาคตหมดน้ำนะครับคำขวัญนี้เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันนะครับเพื่อให้เห็นภาวะน้ำแล้งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เตือนใจในการใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับเพื่อให้มีใช้ถึงอนาคตนั่นเองนะครับอ่ะต่อไป ออกกำลังกายวันละนิดพิชิตโรคภัยนะครับ คำขวัญนี้เนี่ยก็จะเป็นการชักชวนให้ออกกำลังกายนะครับเพื่อให้สุขภาพเราแข็งแรงนั่นเองนะครับ ต่อไป พลังความรักความเข้าใจช่วยพ้นภัยยาเสพติดนะครับ คำขวัญนี้ก็คือชี้ให้เห็นถึงความรักความเข้าใจนะครับแล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยจากสารเสพติดนะครับ อ่ะคำขวัญต่อไป รักเดียวใจเดียวไม่เที่ยวสัมสอนปลอดภัยแน่นอนไม่เดือดร้อนเรื่องเอดส์นะครับคำขวัญนี้เนี่ยก็เป็นการปลูกฝังค่านิยมความรักของหญิงชายนะครับให้มั่นคงซื่อสัตย์ในคู่ครองของตนเองนะครับซึ่งจะขจัดปัญหาเรื่องโรคเอดส์ได้นั่นเองเนาะ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสามหัวข้อนะครับทีนี้เรามาดูสรุปองค์ความรู้กันในเรื่องของคำขวัญนะครับ สรุปองค์ความรู้นะครับ คำขวัญเนี่ยเป็นการนำคำมาแต่งขึ้นนะครับให้จดจำได้ง่ายเพื่อเป็นคติเตือนใจชี้ให้เห็นสิ่งดีงามที่ควรกระทำหรือสิ่งที่ไม่ดีงามที่ไม่ควรกระทำนั่นเอง นะครับ เอาล่ะเราก็ต่อไปก็จะเป็นแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยนะครับเพื่อประเมินผลตัวชี้วัด นะครับ สำหรับนักเรียนที่มีแบบฝึกหัดนะครับก็หยิบมาขึ้นมาทำพร้อมกันกับครูได้เลยนะครับครูจะเว้นช่องว่างให้นักเรียนได้ตอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยให้ดูนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกข้อนี้นะครับ ไป ข้อที่หนึ่งนะครับ กินผลไม้ไทยจุดๆๆไร้สารตกค้างนะครับนักเรียนคิดว่าข้อนี้ควรเติมคำใดลงในช่องว่างนะครับหนึ่งอร่อยสองสดใสสามสุขใจสี่ปลอดภัยนะครับนักเรียนคิดว่าควรจะเติมคำใดลงในช่องว่างครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบลงไปแล้วนะครับข้อนี้นะครับเฉลยของข้อนี้ก็คือ ปลอดภัยนั่นเองนะครับ ทำไมถึงเลือกปลอดภัยนะครับก็คือปลอดภัยเนี่ยจะให้คล้องจองกับคำว่าไทยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อความนั่นเองนะครับก็คือกินผลไม้ไทยนะครับปลอดภัยไร้สารตกค้างนะครับ อ่ะต่อไปข้อที่สองนะครับ กินอยู่อย่างจุดจุดจุด ได้เลี้ยงตนช่วยชาตินะครับนักเรียนคิดว่าข้อนี้ควรเติมคำใดลงในช่องว่างครับหนึ่งมัธยัสถ์สองไม่เสี่ยงสามพอเพียงสี่ประหยัด ครูจะให้นักเรียน ตอบคำถามข้อนี้ลงไปครับ อ่ะ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบเสร็จแล้วนะครับคำตอบของข้อที่สองก็คือ พอเพียงนั่นเองนะครับคำว่าพอเพียงเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับคำว่าเลี้ยงนะครับแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อความนั่นเองนะครับอย่างเช่นกินอยู่อย่างพอเพียง ได้เลี้ยงตนช่วยชาตินั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สาม สามนะครับขับรถอย่าจุดจุดจุด คาดเข็มขัดนิรภัย นักเรียนคิดว่าข้อนี้ควรเติมคำใดลงในช่องว่างครับ หนึ่งเมา สองโทรสามหลับสี่ประมาท อ่ะครูจะให้เวลานักเรียนได้ตอบลงไปนะครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบแล้วนะครับสำหรับคำตอบในข้อที่สามนะครับก็จะเป็นคำตอบคำว่าประมาทนั่นเองนะครับประมาทเนี่ยเพื่อให้คล้องจองกับคำว่าคาดนะครับอ่ะอย่างเช่นขับรถอย่าประมาทคาดเข็มขัดนิรภัยนั่นเองนะครับ ไปข้อที่สี่ครับ ช่วยโลกร่วมใจจุดจุดจุดโลกร้อน นักเรียนคิดว่าข้อนี้นะครับควรเติมคำใดลงในช่องว่างครับ ข้อที่หนึ่งดับไฟข้อที่สองแก้ไขข้อที่สามเกิดภัยข้อที่สี่ขี้ขาย ครูจะให้เวลานักเรียนได้ตอบคำถามลงในข้อนี้นะครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบครบหมดแล้วนะครับในคำตอบข้อที่สี่นะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าแก้ไขนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อความนั่นเองนะครับ เนาะก็จะเป็นช่วยโลกนะครับร่วมใจแก้ไขโลกร้อนนั่นเองนะครับต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะครับแผ่นดินไหวจุดจุดจุดภัยจากโลกร้อนนะครับนักเรียนคิดว่าข้อนี้นะครับควรเติมคำตอบใดลงในช่องว่างนะครับข้อที่หนึ่งสังเกตข้อที่สองสัญญาข้อที่สามป้องกันข้อที่สี่สัญญาณนะครับ อ่ะครูจะให้นักเรียนได้ลองตอบคำถามข้อนี้ดูนะครับ อ่ะ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบเสร็จแล้วนะครับคำตอบของข้อที่ห้าก็คือ คำว่าสัญญาณนั่นเองนะครับ สัญญาณเนี่ยหมายถึงเครื่องแสดงให้เห็นนะครับเพื่อให้รู้ล่วงหน้าจะเป็น การระวังอันตรายได้นั่นนั่นเองนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับเนื้อความด้วยนะครับอย่างเช่นแผ่นดินไหวนะครับสัญญาณภัยจากโลกร้อน นั่นเองนะครับต่อไปข้อที่หกครับ ข้อที่หกนะครับเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมจุดจุดจุดต้านภัยบุหรี่นะครับนักเรียนคิดว่าควรเติมคำใดลงในช่องว่างครับ หนึ่งใจ สองพลังสามชุมนุมสี่สามัคคี ผมจะให้เวลาเรียนตอบคำถามข้อนี้นะครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบคำถามข้อนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไปดูเฉลยข้อนี้กันนะครับ คำตอบข้อที่หกนะครับตอบว่าใจนะครับ ใจเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับคำว่าใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ร่วมใจต้านภัยบุหรี่ นะครับ ข้อที่เจ็ด เจ็ดนะครับวัฒนธรรมคือทรัพย์สินทางปัญญาช่วยกันจุดจุดจุดไม่ให้สูญนะครับนักเรียนคิดว่าข้อนี้นะครับควรเติมคำใดลงในช่องว่าง หนึ่งรักษาสองอนุรักษ์สามส่งเสริมสี่สร้างสรรค์ คุณจะให้เวลานักเรียนได้ตอบข้อนี้นะครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบครบทุกคนแล้วนะครับ คำตอบข้อที่เจ็ดนะครับตอบว่ารักษานะครับรักษาเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับคำว่า ปัญญานั่นเองนะครับ อ่ะ วัฒนธรรมคือทรัพย์สินทางปัญญานะครับช่วยกันรักษาไม่ให้สูญ เนาะ ข้อที่แปดนะครับ ล้างมือบ่อยครั้งจุดจุดจุดเชื้อโรคนะครับนักเรียนคิดว่าควรเติมคำใดลงในช่องว่างหนึ่งปราศจากสองห่างไกลสามหยุดยั้งสี่กำจัดนะครับ คุณจะให้เวลานักเรียนในการตอบข้อนี้นะครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบครบทุกคนแล้วนะครับคำตอบในข้อที่แปดนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่าหยุดยั้งนั่นเองนะครับเพื่อให้คล้องจองกับคำว่าบ่อยครั้งนะครับก็จะเป็นล้างมือบ่อยครั้งหยุดยั้งเชื้อโรคนั่นเองนะครับ อ่ะข้อที่เก้านะครับพลังความรักจุดๆช่วยพ้นภัยยาเสพติดนะครับ ควรเติมคำใดลงในช่องว่างครับข้อนี้ข้อที่หนึ่งนะครับความกตัญญูข้อที่สองความเข้าใจข้อที่สามความเมตตาข้อที่สี่ความสามัคคีนั่นเองนะครับอ่ะครูจะให้เวลานักเรียนในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบเสร็จหมดแล้วนะครับคำตอบที่ถูกต้องในข้อที่เก้านะครับก็คือคำว่าความเข้าใจนั่นเองนะครับความเข้าใจเนี่ยนะครับเพื่อให้คล้องจองกับคำว่าพ้นภัยนะครับ อ่ะก็จะเป็นพลังความรักนะครับความเข้าใจช่วยพ้นภัยยาเสพติดนั่นเองนะครับไปข้อที่สิบครับครับข้อสุดท้ายนะครับ อนาคตจะจุดจุดจุดหากใฝ่ใจการศึกษานะครับ ควรเติมคำใดลงในช่องว่างครับ หนึ่ง ก้าวไกล สอง ห่างไกล สาม รุ่งโรจน์ สี่ สมหวัง ครูจะให้เวลานักเรียนตอบคำถามข้อนี้นะครับ อ่ะครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับก็คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้นะครับก็คือคำว่า ก้าวไกลนั่นเองนะครับก้าวไกลเนี่ยเพื่อให้คล้องจองกับคำว่าใฝ่ใจนะครับแล้วก็สอดคล้องกับเนื้อความนั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสี่นะครับความคำขวัญเตือนใจให้ทำความดีนั่นเองนะครับ